ไม่มีโฆษณาขึ้นเต็มจอหรอก ท่านสังเกตดูนะ แต่ว่าถ้าเป็นโฆษณาที่เป็นคลิปยาวเนี่ย มันจะ มีโฆษณาคั่นช่วงนะครับ เป็นขึ้นเต็มจอเป็นคลิปนะครับ
มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ20 วิ30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเองจะสังเกตว่าเวลาเราผ่านคลิปเรียวโฆษณาเร็วใช่ไหมหรือโฆษณา stream เนี่ย <coughs> มันจะมีโฆษณาขึ้นใช่ไหม ซึ่งโฆษณามี2อันที่2คือโฆษณาที่เป็นคลิปเต็มนะครับ เราจะเวลาเพื่อนเราชมคลิปเราแป๊บหนึ่งก็จะมีโฆษณาขึ้นเป็นคลิปยาวเต็มเลยใช่ไหมแป๊บหนึ่ง
กว่ากันนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้เล็กตอนบ่ายที่มาฝากกันแล้วกันสวัสดีครับ
นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้จาก stream เนาะ
แล้วก็ ขอโทษนะครับที่มาถ่ายทอดซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าก็อยากให้หลายๆท่านที่ยังไม่รู้ได้เรียนรู้เนาะได้รู้ว่ามันต่างตรงไหนเราควรจะต้องพยายามทำตรงไหนให้ดี
กว่า2ตัว1คือแบนเนอร์ที่จะขึ้นตอนท้ายใช่ไหมโฆษณานะในคลิปยาวหรือคลิป stream นะกรณีท่านผ่านการสร้างรายได้แล้ว แต่กับบางท่าน คลิปสั้นจะไม่มีโฆษณาเป็นแบบเต็มจอเป็นคลิปแต่ไม่มีใช่ไหมครับท่านลองสังเกต
ไม่มีโฆษณาขึ้นเต็มจอหรอก ท่านสังเกตดูนะแต่ว่าถ้าเป็นโฆษณาที่เป็นคลิปยาวเนี่ยมันจะ มีโฆษณาคั่นช่วงนะครับเป็นขึ้นเต็มจอเป็นคลิปนะครับกว่ากันนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้เล็กตอนบ่ายที่มาฝากกันแล้วกันสวัสดีครับ
มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ20 วิ30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเอง มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ20 วิ30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเองด้วยอย่างนี้ครับอันนี้คือความต่างการทำคลิปยาวก็จะได้โฆษณาอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นก็จะมีแค่แบนเนอร์ตัวเดียว คลิปสั้นจะไม่มีโฆษณาเป็นแบบเต็มจอเป็นคลิปแต่ไม่มีใช่ไหมครับท่านลองสังเกต
นะครับก็ยังได้โฆษณาขึ้นอยู่ แต่คลิปสั้นมันน้อยเนาะบางครั้งเป็นแบนเนอร์แค่นั้นเองนิดเดียวเอง แต่ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างก็โอเคครับ กว่ากันนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้เล็กตอนบ่ายที่มาฝากกันแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับทักทายยามบ่ายครับทักทายครับก็สดชื่นยามบ่ายกันนะครับสดชื่นยามบ่ายกันก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปัน
นะครับก็ยังได้โฆษณาขึ้นอยู่ แต่คลิปสั้นมันน้อยเนาะบางครั้งเป็นแบนเนอร์แค่นั้นเองนิดเดียวเอง แต่ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างก็โอเคครับ
คือเป็นแบนเนอร์มันจะห้อยอยู่ด้านท้ายนะครับ ส่วนถ้าเป็นคลิปยาวท่านสังเกตไหม มันจะมีมากกว่า2ตัว มาด้วยอย่างนี้ครับอันนี้คือความต่างการทำคลิปยาวก็จะได้โฆษณาอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นก็จะมีแค่แบนเนอร์ตัวเดียว
ก็ ขอโทษนะครับที่มาถ่ายทอดซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าก็อยากให้หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ได้เรียนรู้เนาะได้รู้ว่ามันต่างตรงไหน เราควรจะต้องพยายามทำตรงไหนให้ดี
คลิปสั้นจะไม่มีโฆษณาเป็นแบบเต็มจอเป็นคลิปแต่ไม่มีใช่ไหมครับท่านลองสังเกต
สวัสดีครับ ทักทายยามบ่ายครับ
ทักทายครับ ก็สดชื่นยามบ่ายกันนะครับ สดชื่นยามบ่ายกัน ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปัน นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้จากสตรีมเนาะ และให้กับหลาย ๆ ท่าน เหมือนเคยนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ฟังให้จบเนาะแล้วก็ลองเอาไปใช้ดู ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ดีขึ้น
มันได้ประโยชน์มาก เพราะว่าคลิปยาวเขาย้อนมาดูก็ยังได้อยู่
แล้วก็เอามาทำซึ่งมันก็เห็นความแตกต่างก็เลยอยากจะแบ่งปัน เพราะว่า แล้วก็เอามาทำซึ่งมันก็เห็นความแตกต่างก็เลยอยากจะแบ่งปัน เพราะว่าให้กับหลาย ๆ ท่าน เหมือนเคยนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ฟังให้จบเนาะแล้วก็ลองเอาไปใช้ดู ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ดีขึ้น นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้จากสตรีมเนาะ คือเป็นแบนเนอร์มันจะห้อยอยู่ด้านท้ายนะครับ ส่วนถ้าเป็นคลิปยาวท่านสังเกตไหม มันจะมีมากกว่า2ตัว มาก
กว่ากันนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้เล็กตอนบ่ายที่มาฝากกันแล้วกันสวัสดีครับ
มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ 20 วิ 30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเองก็ยังค้างเรื่องของคลิปสั้นนะตอนนี้ตั้งค่าไปแล้วยังไม่มา แต่ก็เรียนรู้จากกูรูเรียนรู้จากหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีคำแนะนำที่ดีๆ
กว่ากันนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้เล็กตอนบ่ายที่มาฝากกันแล้วกันสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เป็นยังไงมันต่างกันตรงนี้ก็ จะมีผลต่อการสร้างรายได้นะครับหากว่าเราทำคลิปยาวเนี่ยครับมีแบนเนอร์มีโฆษณาอะไรเราก็อยากจะได้ รายได้ในเงินในอากาศจากลุงมาร์คเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาพร้อมที่จะให้เราอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงนะครับนะหรือบางท่านไม่เคยสังเกต นะถ้าเป็นคลิปสั้นคลิปเร็วครับนะเวลาเราผ่านการสร้างรายได้ จะมีโฆษณาลงจะเป็นแค่แบนเนอร์แค่นั้นเอง จะสังเกตว่าเวลาเราผ่านคลิปเร็วโฆษณาเร็วใช่ไหมหรือโฆษณาสตรีมเนี่ย <coughs> มันจะมีโฆษณาขึ้นใช่ไหม ซึ่งโฆษณามีสองก็ยังค้างเรื่องของคลิปสั้นนะตอนนี้ตั้งค่าไปแล้วยังไม่มา แต่ก็เรียนรู้จากกูรูเรียนรู้จากหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีคำแนะนำที่ดีๆ สวัสดีครับ ทักทายยามบ่ายครับ ทักทายครับ ก็สดชื่นยามบ่ายกันนะครับ สดชื่นยามบ่ายกัน ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันตัวหนึ่งตอนจบอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็จริงประมาณ3ตัว แต่มีแบนเนอร์เพราะฉะนั้นมันทำให้เป็นยังไงมันต่างกันตรงนี้ก็ จะมีผลต่อการสร้างรายได้นะครับหากว่าเราทำคลิปยาวเนี่ยครับมีแบนเนอร์มีโฆษณาอะไร อยู่ที่คลิปว่าคลิปท่าน2 นาที3 นาทีถ้า2 นาทีก็ประมาณ2ตัวแต่ถ้า3 นาทีขึ้นไปเนี่ยก็จะมี ตอนแรกตัวหนึ่งระหว่างกลาง
นะครับก็ยังได้โฆษณาขึ้นอยู่ แต่คลิปสั้นมันน้อยเนาะบางครั้งเป็นแบนเนอร์แค่นั้นเองนิดเดียวเอง แต่ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างก็โอเคครับ เราเนี่ยมันโอเคกว่าคลิปสั้นนะครับก็นำความรู้เล็กมาฝากกับหลายท่านนะครับที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เนาะแต่บางท่านที่รู้แล้วผม
ตัวรายได้ก็จะเยอะขึ้นถ้ามีคนชมมากเราก็จะได้รายได้มาก แต่ถ้าเป็นคลิปสั้นนี่มันมีแค่ตัวเดียวไงครับมันก็รายได้ก็จะน้อยแถมวินาที
นะครับก็ยังได้โฆษณาขึ้นอยู่ แต่คลิปสั้นมันน้อยเนาะบางครั้งเป็นแบนเนอร์แค่นั้นเองนิดเดียวเอง แต่ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างก็โอเคครับ
คือเป็นแบนเนอร์มันจะห้อยอยู่ด้านท้ายนะครับ ส่วนถ้าเป็นคลิปยาวท่านสังเกตไหม มันจะมีมากกว่า2ตัว นะมาก มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ 20 วิ 30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเองมีด้วยอย่างเงี้ยครับอันนี้คือความต่างการทำคลิปยาวก็จะได้โฆษณาอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นก็จะมีแค่แบนเนอร์ตัวเดียว
ก็ ขอโทษนะครับที่มาถ่ายทอดซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าก็อยากให้หลายๆท่านที่ยังไม่รู้ได้เรียนรู้เนาะได้รู้ว่ามันต่างตรงไหนเราควรจะต้องพยายามทำตรงไหนให้ดี
คือเป็นแบนเนอร์มันจะห้อยอยู่ด้านท้ายนะครับ ส่วนถ้าเป็นคลิปยาวท่านสังเกตไหม มันจะมีมากกว่า2ตัว นะมาก
เราเนี่ยมันโอเคกว่าคลิปสั้นนะครับก็นำความรู้เล็กมาฝากกับหลายท่านนะครับที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เนาะแต่บางท่านที่รู้แล้วผม
มีสักกี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวส่วนใหญ่ครับเพราะมันสั้นๆไงครับ10 วิ 20 วิ 30 วิหายากที่2ตัวมีตัวเดียวแค่นั้นเองมีกว่า2ตัวหนึ่งคือแบนเนอร์ที่จะขึ้นตอนท้ายใช่ไหม โฆษณานะในคลิปยาวหรือคลิป stream นะกรณีท่านผ่านการสร้างรายได้แล้ว แล้วก็บางท่านแล้วก็เอามาทำซึ่งมันก็เห็นความแตกต่างก็เลยอยากจะแบ่งปันเพราะว่าอันที่สองคือโฆษณาที่เป็นคลิปเต็มนะครับ เราจะเวลาเพื่อนเราชมคลิปเราแป๊บหนึ่งก็จะมีโฆษณาขึ้นเป็นคลิปยาวเต็มเลยใช่ไหมแป๊บหนึ่งก็2ตัว หนึ่งคือแบนเนอร์ที่จะขึ้นตอนท้ายใช่ไหม โฆษณานะในคลิปยาวหรือคลิป stream นะกรณีท่านผ่านการสร้างรายได้แล้ว แล้วก็บางท่านให้กับหลายๆท่าน เหมือนเคยนะครับก็ขอให้ท่านได้ฟังให้จบเนาะแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ดีขึ้น แล้วก็เอามาทำซึ่งมันก็เห็นความแตกต่างก็เลยอยากจะแบ่งปัน เพราะว่าคลิปสั้นจะไม่มีโฆษณาเป็นแบบเต็มจอเป็นคลิปแต่ไม่มีใช่ไหมครับท่านลองสังเกต
แล้วก็มีแบนเนอร์ด้านล่างด้วย ซึ่งทำให้เราได้โฆษณาอย่างน้อย2ตัวเนาะ2ตัวขึ้นไปแน่นอน เพราะฉะนั้นคลิปยาวถึงมีความ
แบบ ท่านเคยสังเกตไหมแบบที่หนึ่งก็คือแบบที่เป็นแบนเนอร์อยู่ด้านล่างครับท่านสังเกตไหม เป็นแบนเนอร์อันนี้คือจะเจอที่ไหนจะเจอในคลิปสั้น
เราเนี่ยมันโอเคกว่าคลิปสั้นนะครับ ก็นำความรู้เล็กมาฝากกับหลายท่านนะครับ ที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เนาะแต่บางท่านที่รู้แล้วผม
อยู่ที่คลิปว่าคลิปท่าน2 นาที3 นาทีถ้า2 นาทีก็ประมาณ2ตัว แต่ถ้า3 นาทีขึ้นไปเนี่ยก็จะมี ตอนแรกตัวหนึ่งระหว่างกลางน้อย ก็แป๊บเดียวเองครั้งมันก็รายได้มันก็เลยต่างกัน